ก่อนจะไปดูคลิปขอบอกก่อนเลยนะว่าผมเล่นไม่เก่งเพราะงั้นดูเพื่อความสนุกนะครับขอบคุณครับ
อ่า เป็นไงครับทุกคนคิดถึงกันบ้างไหม หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานกับเจ้าตัวเกม FreeFire นะครับ คือผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่าห่างหายไปไหนหรอก ก็ยังเล่นมันอยู่ทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าที่คลิปมันได้ทำการออกมาช้าเนี่ย เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะหาช็อตในการยิงมาให้ทุกคนได้เลย คือผมเองเนี่ยยังคิดอยู่เลยนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ผมเล่นกับมนุษย์จริงๆใช่ไหม คือพี่แกเล่นกันเก่งมากๆ แต่ละคนเล่นโหดมากๆ ผมบอกเลย ผมได้ยิงแค่ประมาณ น่าจะเกมหนึ่งก็อย่างเก่งเลยที่เคยทำได้ก็แค่สามตัวแค่นั้นนะครับ คือมันไม่มี เอ่อ ไม่มี เนี่ยครับ มันไม่มีอะไรมาให้ทุกคนดูอ่ะ เออ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้มันเป็น อ่า โหมดคราฟแลนด์นะครับ เนี่ยครับ ศูนย์คิว เนี่ย สามคิว ศูนย์คิว ศูนย์คิว หนึ่งคิว ห้าคิว นี่ไม่เกี่ยว อันนี้มันโหมด สี่ วี สี่ หนึ่งคิว ศูนย์ ศูนย์ เฮ้ย ผมไม่อยากจะเชื่อ ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ผมเล่นกับมนุษย์จริงๆอ่ะ คือเล่นโหดกันมาก อะไรมันจะขนาดนั้นนะครับ คือผมเพิ่งจะห้าดาวยังไม่ได้ master เลย ผมขาดอีกประมาณ หก นะ ไม่ถึง ไม่ถึง ประมาณ น่าจะหกร้อยแต้มครับ ใช่ หกร้อยแต้ม แค่ประมาณหกร้อยกว่าๆ ผมก็เลยคิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ทุกคนอาจจะต้องเซ็งเป็ดกันสักนิดนึง เพราะว่าคลิปที่ผมจะอัดเนี่ย ผมจะอัดแบบว่าเรียวๆเลยอะครับ เขาเรียกว่าไงดีอะ อัดทุกตาที่เล่นน่ะ จุดขึ้น master ให้ทุกคนดู เพราะงั้นก็ทนดูกันสักนิดนึงนะครับ มันอาจจะมีตาที่ผมเล่นไม่ออกเลย แบบเล่นไม่ได้เลย แต่จริงๆก็เล่นไม่ออกอยู่แล้วครับ ใช่ <laughs> ปกติก็ยิงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะงั้นอย่าคาดหวังอะไรเลยครับ เล่น อ่า ดูเพื่อความสนุกเนาะ อ่า ดูช็อตฮาของผมในเกมจะดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยในเกมแรกนะครับ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอ
เพื่อนแยกตรงไปแล้ว ไม่ อย่า อย่าแยกกันดิ โอ้โห มาถึงก็จะแยกกันเลยเหรอ ผมไปไหนไปนั่นอะ ไปกับเพื่อนนั่นแหละ จะได้ไม่ตายคนเดียว ตายด้วยกัน โอ้ ตายแล้ว รถไม่ได้มีปัญหา ผมต่างหากที่มีปัญหา โอ้ ตีผมโคตรโหด แบบนี้แหละเหมาะกับการโดนไล่คิวที่สุด ไปเลยเพื่อน มาดูกันว่าตี้เราจะไปได้ถึงไหนนะครับ โห ควันขึ้นแบบขโมงเลยดูดิ รถเพื่อน โอ้โห โอ้โห ควันขึ้น ไปเงียบๆไม่ได้เลยนะ ต้องแบบว่าแซดๆหน่อยรถ ฮะ ชนทำไม ชนทำไม อ้าว อ้าว อะไร เพื่อนมีอะไรกัน เพื่อน โอ้ รถไหม้แล้ว รถไม่เหลือแล้ว ทำไมเหรอ เอ้ย ผมได้ของเก็บอะ ทำไมเหรอ เพื่อนขี่แทรกเตอร์ทอง อ้อ นั่งบัลลังก์ด้วย ว้าว ไม่ใช่แล้วจะทำอะไรกันเนี่ย มา มานั่งอะไรกันตรงเนี้ย ทำไมอะ มีอะไรเหรอ เอ้า มานั่งทำอะไรกัน คืออะไรอะ คนก็ไม่มี รอดักคนเข้าวงเหรอ ไปเถอะเพื่อน มันไม่มีใครแล้ว แต่รถก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> สภาพรถ สภาพรถโคตรแย่ เฮ้ย เบอร์สามก็เจอเหรอ เพื่อนเขาชุบ โห เพื่อนเขาชุบนะครับ เฮ้ย อ๋อ ชุบไม่ได้แล้ว หมด หมดสิทธิ์ อด หมดอึ้งไปดิ ตกใจไปเลยดิ ผมเองก็เห็นตัวที่คุณยิงอ่ะ แต่ผมกลัวอยู่ไง ผมกำลังหวั่น คุณเชื่อใจปะ ผมไม่รู้ว่าคุณโดนจากด้านไหนบ้างไง
Double kill.
แล้วด้านหลังอ่ะ ที่เคยยิงอ่ะ มันเหมือนกับว่ามีด้านหลังนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้ว เฮ้ย เสียงใคร ตกใจได้ยินเสียงทัศยะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ้า เอาหน้าอย่างน้อยเราก็ได้ที่สอง คิดในแง่ดีไว้สิใช่ปะอย่างน้อยเราก็ได้ที่สองอะ ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น แล้วเพื่อนตัด ตัดอันนี้หมดเลยอะจากคนโดดอะ เอา จะโดดกันเองเหรอน่ะ ถ้าโดดกันเองผมก็ไปโดดด้วยทั้งนั้นอะ ไปในจุดที่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีคนดีกว่า ไม่น่ามีหรอก หรือเปล่า เอ้ยไม่มีหรอกมั้ง อย่าใช้คำว่าหลอกมั้งกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเมื่อกี้ผมเห็นเลย มีคนไงประเด็นน่ะโอ้โห ถอยให้ไกลเลยผม แหม ถ้าเป็นปืนอื่นอะยังชั่วหน่อย เป็นสไนละใจไม่ถึงเลย พอเป็นสไนแล้วใจมันหวิว <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี อุ้ย อุ้ยเอาเรื่องจัดอุ้ย เอา ล่วง โอเค โอ้ขอบคุณครับ โอเคหน่อย โอ้ ใจสลาย ขอบคุณมากครับ ดวงฟุกเข้าหัว ว้าวมาก โอ้ my god โอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้วเดี๋ยวต้องวิ่งไปหาเพื่อนก่อนผมอะ ไปละ อี แล้วประเด็นคือพี่แกก็มาลงไอ้ตรงข้างๆกันด้วยนะ ผมเลยอยากบ้าตาย อ้าวผมมีเก็บเสียงแต่เมื่อไหร่งง
Double kill.
หน่วยสนับสนุนยิงแบบไกลๆ ไหนอะมีอีกเหรอ ตรงไหนน่ะ มีอีกเหรอ อ๋อมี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  เหมือนทำนองว่าเพื่อนยิงระเบิดไปครับ ตายยังไม่รู้นะ แต่น่าจะมีแหละ เพราะพี่แกยิง ผมจะคอยช่วยคุณเอง เข้าได้แล้วมั้ง จริงๆอะ ยังอีกเหรอ ตรงไหนวะ ยังไม่ตายอีกเหรอไอคนนั้นอะ ที่ยิงอะ ถอยได้ปะ
Triple kill. Quadra kill.
จริงดิ คนนั้นยังไม่ตาย เบอร์หนึ่งจะตายแล้ว ไอ้นั่นจะไม่ตายเลย เราก็อยากไปช่วยนะ แต่ว่า ขอไปเอา airdrop ก่อน อุ้ย เย็ดเค ถอยรถอย่างไวเลยผม ไปแล้วจ้า ถอยรถอย่างไวเลย ถอยรถอย่างไวเลย เมื่อกี้นี่มันอะไรกันครับหน้า สะดุ้งเลย บ้าบอ เจอกันเถอะ ถ้าอย่างนี้ เจอกันงวดหน้าแล้วกัน เฮ้ย เพื่อนอีกคนนึงยังอยู่ปะโอเค เพื่อนยังอยู่ ถอยก่อนดีกว่าโห ของมันโดนเอาไปหมดแล้วอะถอยก่อนดีกว่า หมดแล้วอะไม่เป็นไรนะเพื่อน เบอร์สาม ผมจะช่วยคุณเอง ถึงผมจะมองไม่เห็นศัตรูที่คุณกำลังยิงอยู่ก็เถอะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณยิงกับใคร ไหนวะ อ้าว อุ้ย เจ็บปะเนี่ย ผมอะ ดุ้งเลย ถ้าสมมติว่าเขายิงสวนอะ แบบ
Dominating.
อุ้ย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 เกินเกินเกินไป โอ้โห อู้ว้าว แท้แล้ว วิ่งเข้าข้างก่อน ทางนั้นอะ โหวงบีบโคตรเจ็บอะ วงบีบโคตรเจ็บอะผมบอกเลย เรียบร้อย จบเกมก็มันวงบีบเจ็บจัดอะอันดับหนึ่งไป เออ ยอมไปก็ได้ วงบีบยังเจ็บเลยครับ อย่างน้อยเราก็ได้อันดับสอง ประมาณสองรอบละ <laughs> เยี่ยม